โชคดีเลยจงเออปีใหม่นี่แสดงว่า
เออว่าวันนี้วันนี้จบดีจริง
กดสักทีดิ
ตายคลิปตายตายคลิปแล้ว
กดใต้รูป
โอ้โหตัวเป็นเป็น
เข้าเข้า
เราไม่ได้ตั้งเป็นวิดีโอเอามันบินไปละ
นั่นยังอยู่เลย
โยโย
อืม
โยนะเฮ้ยไป ค่อยๆไปค่อยๆไป
นี่มัน
ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆไป หนังกลุ่มเกลือกับหนอกเข้าอยู่ ไปฟัง เดี๋ยววะ นึกออกมีรถสินค้ามาหนึ่งขบวนนะ ผมก็ เอา มันกำลังเดิน ก็ได้แต่เดิมนะ อุ้ยไปทางไปทางไปทางมันกำลังบิน จะบินจะบินละ อยู่ บินพอน